ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะครับอยู่ในเกม Zone4 Extreme ของเราอีกเช่นเคยครับทุกคนและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มี rate ตีบวกคูณ2มาเราก็ต้องจัดหน่อยแล้วกันนะครับซึ่งผมจะใช้กันแตกจาก ID ไก่ของผมอีก4 ID นะครับมาตี skill นะครับนี่เลยบวก5บวก4มาดูกันว่าจะได้บวก7บวก8มาหรือเปล่านะครับผมอาจจะได้บวก7แล้วก็พอแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าบวก7นี้ก็แรงแล้วนะครับไม่เอาแล้วอันนี้ก็คือ skill ใช้งานผมเลย Systemma นะครับท่านผู้ชมเอาไว้ใช้แต่ส่วนมากใช้ขึ้น D กับ E <laughs> นะครับสายลงดันก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ skill บวก7บวก8มาบ้างหรือเปล่าส่วน ID หลักเนี่ยมีกันแตกแค่10ใบนะผมจะตีไม่ขึ้น D ก็เป็น E นะครับไปเดี๋ยวไปดูการตีบวก rate คูณ2กันบ้างมันคูณ2จริงหรือเปล่า ไปครับโอเคมาครับผมท่านผู้ชมที่จริงผมก็อยากเอา E กับขึ้น D มาตีนั่นแหละแต่ว่า ID หลักผมมันไม่มีสมุดผนึกนะครับท่านผู้ชมใช้ไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวใช้ไปบวกธรรมดาตีขึ้นบวก5ไปก่อนครับ โอเคไม่ติด น่าจะยากอยู่ โอเคบวก4โอเคบวก5สวยหรือว่าจะเอาใบธรรมดาขึ้น6ไม่น่าติด <laughs> เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวไปบวก6โดยใช้กันแตกเลยแล้วกันนะครับโอ้โหตัง 10,000เลยเหรอวะ โอเคบวก6อย่างง่ายดายครับผม โอเคไม่ติดครับ โอเคบวก7ครับอุ้ยง่ายอยู่นะเนี่ยท่านผู้ชม มาอีกหนึ่ง skill ต่อเลยครับ ไม่กี่ใบนะบวก7ติดแล้วอ่ะท่านผู้ชม เนี่ย2 skill ครับเย็ดเคยังเอาเดี๋ยวไปเอา skill จากตัวหลักมาอีกก่อนนะครับเพิ่งใช้กันแตกไป5ใบนะท่านผู้ชมได้ skill บวก7มา2 skill นะถือว่า rate มีอยู่จริงนะท่านผู้ชมโอเคมาทุกคนต่อครับอันนี้จะเป็นขึ้น D หลังนะบวก4ตีขึ้นบวก5ไปก่อน ไอ้เหี้ยกระตุก โอ้โหกระตุกแบบนี้นึกว่าจะติด โอเคบวก4เท่าเดิม ชิบหายแล้วเอ้ยมีบวก5อยู่ดีหลังครับ มา20ใบไม่น่าจะใช่ปัญหาบวก7นี่ติดง่ายอยู่แล้วนะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมใบเดียวก็ขึ้น6แล้ว อ้าวมีค้างเล็กน้อยถึงปานกลาง ยังไงไม่ติดครับ ต่อครับ ไม่ติดครับเฮ้ยทำไมท่านี้มันยากวะ <laughs> เฮ้ย3ใบแล้วนะกี่ใบแล้ว3หรือ4 4ใบแล้ว5ใบ ไอ้เชี่ยล่อซื้อกูปะเนี่ย2ใบ2 skill แรก เฮ้ย เป็นไปได้เหรอวะท่านผู้ชม เฮ้ย งงเด้ <laughs> โอเค ติดมาอีก1ครับท่านผู้ชม เหลืออีก12ใบ ดูก่อนมีบวก5อีกไหม ไม่มีแล้ว เหลือแค่บวก3กับบวก4 เดี๋ยวใช้กันแตกขึ้นบวก5เลยแล้วกันนะครับ ของฟรี เอ้า บวก5ยังไม่ขึ้นอีกเหรอ เฮ้ย หลังๆมาเริ่มมีคุณเครือ เริ่มมีให้หัวร้อน เวน ทีใบบวกธรรมดานี่ขึ้นง่าย 3-4 ใบกูจะขึ้น โอเค บวก6มา จัด7ต่อครับ ไม่ติดครับ เหลือ6ใบครับ โอเค ติดบวก7จนได้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปต่อ8เลยแล้วกันนะ ใช้เงิน 25,000 เพราะว่ากันแตกเราเหลือนะครับ ไปบวก8จะติดหรือเปล่า 5ใบสุดท้ายของบวก8แต่เงินก็หมดเหมือนกัน โอเค ยังไม่ติด เหลืออีก2ใบครับ ใช้เงินอีก 50,000 นะ โอเค มาท่านผู้ชม รอบนี้จะตีเป็น DDD หน้าละกันบวก8ค้างอีกแล้ว โอกาสแค่2ครั้งไม่ติด โอเค ไม่ติดครับ กันแตก5ใบไม่สามารถขึ้นบวก8ได้นะท่านผู้ชม บางทีบวก7ก็หมดไปเยอะเหมือนกัน <laughs> เป็นบาง skill เป็นบางจังหวะแล้วกันนะท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวไปดูที่ ID ต่อไปเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม ขอผนึกคืน ID หลักก่อน โอเค มาครับผมท่านผู้ชม ต่อ ID นี้มีใบบวกธรรมดาอยู่6ใบนะครับ ขึ้นบวก5ไปก่อน โอ้โห ไม่ขึ้นว่ะ เฮียกระตุก เริ่มยากแล้วนะ <laughs> โอเค บวก5ติดครับ เราจะใช้กันแตก ในการขึ้นบวก6แล้วก็ไปบวก7ต่อครับท่านผู้ชม ยังอยู่ที่บวก5ครับ ยังอยู่ที่บวก5ครับ W เราต้องได้บวก7เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชม 4ใบแล้วนะ บวก6ไม่ขึ้นเลยอะ5ใบ แม่งเริ่มยากจริง โอเค 6ใบติดบวก6นะครับ ไปบวก7ต่อเลยครับ อีก3ใบสุดท้ายครับ โอเค ติดครับ โห ใช้กันแตกไปทั้งหมด7ใบนะ จากบวก5ไปบวก7นะครับท่านผู้ชม ก็เอาเรื่องเอาการอยู่ ใช้7ใบพอดีนี่หว่า ขึ้นบวก7 <laughs> เป๊ะเลย โอเค ท่าต่อไปก็คือ Systemma ของเราเหมือนเดิม แต่นี่จะเป็นท่าจับนะครับ ซ้าย S นะครับท่านผู้ชม ขึ้น5ไปก่อน โอเคบวก4อย่างง่ายดายครับบวก4นี่จะติดง่ายมากๆนะแทบจะ 100% นะท่านผู้ชม แต่บวก5นี่เริ่มยากขึ้นมานิดนึง ไม่นิดแหละยากเลย โอเคบวก4หมดครับ ใช้ขึ้นบวก5ไปเลยครับกันแตก ของฟรีเหลือๆ โอเคได้แค่บวก5ครับหมดครับเดี๋ยวไปดู ID ต่อไปครับท่านผู้ชมโอเคมาท่านผู้ชม ID นี้มีกันแตก15ใบนะครับแล้วก็ใบบวกอีก4ใบครับจัดไป เดี๋ยวจะขึ้นบวก5ไว้ก่อนนะท่านผู้ชม นี่โอ้โหรอบนี้มาตึงจัดติดเลยครับ2ใบเท่านั้น มาเดี๋ยวเราจะเอา Systemma ถ้าใช้งานของเราก่อนนะครับ15ใบมาดูกันว่าจะติดบวก7จะใช้ไปกี่ใบนะครับ บวก6ยังไม่ขึ้นครับยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ครับ เฮ้ย3ใบแล้วยังไม่ติดเลยครับ4ใบครับ ใบที่5โอเคใบที่5ติดบวก6ครับ ใบที่6ยังอยู่ที่บวก6อยู่ โอเค7ใบก็ยังอยู่ที่บวก6ครับท่านผู้ชม เฮ้ยยังอยู่ที่บวก6เหมือนเดิม เฮ้ย นิ่งจัด แค่5ไป7นี่มึงใช้เป็น10ใบเลยเหรอวะ10ใบยังไม่ติดอ่ะท่านผู้ชม โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย15ใบนี่กะว่าจะได้บวก7สัก2 skill นะ สรุปไม่ได้เลยเหรอวะ ท่านผู้ชม ดูดิ หมดแล้วตัง โอ้โห14ใบครับท่านผู้ชมติดบวก7ครับ Systemma ของเราเหลือกันแตกอีกใบหนึ่งใช้ขึ้นบวก5เลยแล้วกันเงินไม่พออีกกู เวละมากันแตกใบสุดท้ายครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขึ้นบวก6เป็นขึ้นดีฮับกิโดแล้วกันนะครับ โอเคไม่ติดเอ้ยใบบวกยังเหลืออีก2ใบว่ะไหนๆมันก็เหลือครับท่านผู้ชมเอาให้หมดเลย เอาให้หมดเอาให้หมด โอ้เหลือบวก3สรุปกูได้บวก4เท่าเดิม เวน <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดู ID ต่อไปครับโอเคท่านผู้ชมมา ID สุดท้ายของ ID ไก่นะครับหมดแล้วมีแค่4 ID นะ ID ไก่มีใบบวกอยู่4ใบแล้วผมจะขึ้น E มวยไทยบวก5ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคไม่ติด หลังๆมานี่เริ่มรู้สึกว่ามันยากแล้วนะ <laughs> เฮ้ย โอ้โห 4ใบเหลือบวก4เท่าเดิมครับท่านผู้ชม มา มีกันแตกทั้งหมด 16 ใบนะสำหรับ ID นี้ มาดูกันว่าฮับกิโดของเราจะสามารถไปบวก7ได้หรือเปล่า จากกันแตก 16 ใบครับ ลุย เอ้ย ทีเดียวติดบวก6เลยเหรอวะ มาแปลก มาแปลก เสียงแหบด้วยกู <laughs> มาแปลกแบบนี้ สงสัยบวก7น่าจะติดยากนะท่านผู้ชม ไง มันเริ่มออกแสดงอาการให้เราเห็น นั่นไง เห็นไหม นั่นไง มันติดบวก6มาง่ายๆแบบนี้ บวก7มันต้องไม่ธรรมดา บอกแล้ว โอเค ติดจนได้ครับท่านผู้ชม ใช้กันแตกไปทั้งหมด 8 ใบครับท่านผู้ชม จาก 16 เหลือ 8 ครับ ใช้ไป 8 ใบนะ มา ขึ้นบวก 5 อีมวยไทยใช้กันแตกไปเลยครับ เพราะว่ามันเหลือแค่นี้แล้ว ลุยครับ แค่บวก 5 ไอ้สัส ต้องงี้สิวะ ไม่ติดบวก6 ขอบวก7ก็ยัง เอ้ย ไม่ติดบวก7 ขอบวก6ก็ยังดี โอเค ไม่ขึ้นเลย เหลือ 4 ใบครับท่านผู้ชม ตอนนี้เงินก็หมดแล้ว เดี๋ยวไปเอาเงินแป๊บนึง <laughs> โอเค มาท่านผู้ชม ผมเสกเงินมาแล้ว 999 นะครับ ใช้โปรเสกเงินนะครับผม ใครอยากได้ คอมเมนต์เลย เดี๋ยวผมไปตอบกลับว่าวิธีเสกเงินเสกยังไง <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่น <laughs> ไอสัตว์เดี๋ยวก็โดนแบน หาเรื่องโดนแบน เฮ้ย บวก6ไม่ขึ้นเลยเหรอ 4 ใบเลยนะเฟ้ย What ท่านผู้ชม บวก6 4ใบไม่ขึ้นเลยครับ ไอ้เหี้ย กันแตกกู ใบบวก 16 ใบ ได้บวก7มาแค่ skill เดียวนะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวไปดูที่ ID หลักต่อเลยแล้วกันนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม โอเค มา ID สุดท้ายครับ ID หลักของเรามีกันแตกอยู่แค่ 10 ใบนะท่านผู้ชม ขอใช้ใบบวกที่มันแลกเปลี่ยนไม่ได้ออกไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม ผมมีแต่ถ้าจับ S ธรรมดาวะ เดี๋ยวขึ้นไปหน่อยแล้วกัน บวก4มีอยู่ 24 ใบ เดี๋ยวขึ้นบวก5ไว้ทุก skill เลยแล้วกัน ที่เป็นบวก3 Systemma ของเรา เฮ้ย มันก็ยากอยู่เด้อ <laughs> บวก5มันก็ไม่ได้ง่ายเด้อ เราเปลืองตังค์อยู่เหมือนกันเด้อ เฮ้ย ฝากกดไลค์คลิปนี้หน่อยละกันนะท่านผู้ชมใช้กันแตกไปทั้งหมดกี่ใบวะเนี่ยคลิปนี้น่าจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวค่อยไปนับแล้วกันแต่ตอนนี้เอาบวก5ให้ขึ้นก่อนไอ้เหี้ย skill เดียวยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย อ่ะเอาบวก4ก่อนแล้วกัน ไปทีละอันเอาบวก4ไว้ให้หมดเลย โอเคน่าจะหมดแล้วอ่ะเหลืออันนี้อันสุดท้าย ปึ๊บไป5ต่อครับ เอ้ยติดเลยว่ะทีเดียว มันต้องไปทีละ skill เหรอเนี่ย โอเค อ้าวไม่ติด โอเคมาอีกหนึ่งครับบวก5นี่แหละเราใช้โอกาส ที่มันคูณ2ให้เป็นประโยชน์ครับใบบวกเราสะสมไว้เลยไม่ต้องไปรีบตีนะครับเพราะว่า skill ก็ไม่ได้แพง แต่ว่าเราเก็บสะสมของใบบวกที่เขาแจกอะเก็บสะสมไว้รอโอกาสคูณ2มานะครับค่อยมาตีนะครับ เล่นแบบไม่ต้องรีบ นะครับเกมนี้ ไม่ต้องไปตามคงตามข่าวอะไรเขามากมายนะครับ สุดท้ายแบบของเขาโหดเราก็เล่นกับเขาไม่ได้อยู่ดีนะครับสุดท้ายก็ต้องมานั่งเล่นห้องถอดของอยู่ดีโอเคบวก5มา3แล้วครับท่านผู้ชม จัดไปต่อครับ ใบบวกเหลือ2ใบสุดท้ายครับ โอเค1ใบสุดท้ายมาดูกันจะเหลือบวกอะไร ผมว่าบวก3เอ้ยบวก5เฉย เอาเรื่องมากันแตก10ใบผมจะใช้เป็น ขึ้นดีแล้วกันขึ้นดีหรือบนดีแล้วกันนะครับท่านผู้ชมขึ้นบวก9นะครับมาดูกันว่าโอกาส10ใบเนี่ยจะติดหรือเปล่า <laughs> ซึ่งบวก7นี่ก็ใช้หลายใบอยู่เหมือนกันนะกว่าจะติดนะบาง skill นะแต่บาง skill ก็ติดง่ายมากนะครับไป ยังนิ่งอยู่ต่อครับ ก็ยังนิ่งอยู่ครับ ยังนิ่งครับ เอา5ใบแล้วกันนะครับ ขึ้นดี5ใบ E 5ใบแบ่งๆกันไป โอเคนิ่งมากเปลี่ยนไปใช้เป็น E แล้วกัน ตี E ไปเลย มันก็ยากอยู่นะ บวก9นี่ปกติก็ยากอยู่แล้วครับ คูณ2มามันก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายขึ้น ขนาดนั้นนะครับ2ใบสุดท้ายครับท่านผู้ชม ใบสุดท้ายพลังจงบังเกิด ปานวารี ติดบวก8ครับ <laughs> เหลือเท่าเดิมครับท่านผู้ชม10ใบไม่มีผลนะครับเสียดายนะครับ ID หลักมันไม่มีผนึกถ้ามีผนึก1อันเนี่ยผมสามารถทยอยเอาไปตีจาก ID ไก่ได้เลยนะครับ ID ไก่ ID แรก25ใบ ID 2 10ใบ ID 3 15ใบแล้วก็ ID ไก่ ID สุดท้าย16ใบ66ใบเดี๋ยวไปสรุปข้างนอกแล้วกันว่าได้บวก7มากี่ skill นะท่านผู้ชมโอเคบวก7ได้มาทั้งหมด7 skill นะครับผมจากกันแตกทั้งหมดเท่าไหร่นะ76ใช่ไหมตัด ID หลักออกนะครับก็จะเหลืออยู่66ใบนะครับสำหรับกันแตก66ใบเราได้บวก7มา7 skill นะครับแล้วก็บวก5อีก1 skill ในตัวอีก4นะครับเป็น5 skill เสียดายอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ID หลักไม่มีผนึกนะหรือว่ามีวะเดี๋ยวนะผมไม่ได้เช็ค <laughs> อ้าวไม่มี นั่นแหละถ้า ID หลักผมมีผนึกเนี่ยผมจะผนึกปุ๊บแล้วส่งไปให้ ID ไก่ตีไอ้ skill พวกนี้ผมจะไม่ตีเลยนะผมอยากได้บวก9 <laughs> ค้างบวก8มานานแล้วแต่นั่นแหละมันไม่มีผนึก skill นะแพงด้วย 2.5M ใช่ไหมก็ตามนี้นะท่านผู้ชมบทสรุปของตีบวก rate คูณ2นะได้ skill บวก7มาทั้งหมด7 skill นะจากกันแตก66ใบนะครับแล้วก็ใช้เงินไปประมาณ 1.8M นะครับในการตีบวกก็ไม่เยอะ แล้วก็เราได้กำไรด้วยยิ่งเป็น skill ของ Systemma นี่บอกเลยว่ามีราคาแน่นอนครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมและสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกเกี่ยวกับ Zone4 Extreme ของเราก็ฝากติดตามด้วยครับผมสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ